ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะของงานฉลองมงคลสมรสของพี่อ้อมแล้วก็พี่แทงนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในวันนี้เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ แตงขออวยพรทั้งคู่นะคะ ให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะฝากบอกพี่แทงว่าพี่แทงโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้พี่อ้อมนะคะ ไปเป็นคู่ชีวิต เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่แตงรู้จักเขามานะคะ เขาก็เป็นผู้ที่กตัญญูแล้วก็เป็นผู้ให้มาตลอดนะคะ รวมถึงในเรื่องของความซื่อสัตย์ความอดทนนะคะ เรียกว่าพี่อ้อมอ่ะมีไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะ ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้มีน้องเร็วๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคทุกอย่างในชีวิตไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ และวันนี้นะคะแตงก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอปิด บรรยากาศของงานในวันนี้ลงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ
ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ ก็จะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอให้พี่เอนะคะ มีความสุขมากๆ รักกับพี่โบนานๆค่ะ ก็ดีใจด้วยกับพี่ชายที่จะรักมากที่สุดอีกคนหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันงานหน้าจะได้เป็นเจ้าสาวแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้งานก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสของคุณเองและคุณดิว ก็ทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ต่างเองก็เป็นคนที่รักคู่บ่าวสาวทั้งคู่ แล้วก็เป็นคนที่บ่าวสาวทั้งคู่ก็รักเช่นกันนะคะ ส่วนตัวหมูเองเนี่ยในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทของเจ้าสาว แล้วก็รู้จักเจ้าบ่าวมากพอสมควร ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่ครองรักกันนานๆแล้วก็รักกันเหมือนวันแรกที่เริ่มรักกันค่ะ ขอให้ทุกคนแล้วก็ทุกคู่ที่มีความรักนะคะ รักกันให้นานๆ แล้วก็ทำให้ทุกวันที่ดีๆ ให้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
คะบรรยากาศในงานพิธีมงคลสมรสนะคะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าบรรยากาศในวันนี้นะคะ หอมหวานละมุนละไมเปรียบไปด้วยความรักของคนทั้งคู่เลยค่ะ
ค่ะทำให้เราแบบว่าอยากมีความรักบ้างเนาะรู้สึกดีมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาช่วยอวยพรให้เพื่อนเราสองคนนะคะ สุดท้ายนี้ปลาหมึกของเนตรก็อยากจะให้เนตรมีความสุข มีชีวิตคู่ที่ยืนยาวนะคะ มีลูกเร็วๆนะคะ อยากอุ้มหลานค่ะ ว่าไงคะคุณกิ๊ก
จริงค่ะ วันนี้เลยยิ่งดีค่ะ อ้าวแอบมาอยู่ข้างหลังนี่เองผู้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเรานะคะ
ก็ในโอกาสนี้นะคะ เราก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนทั้งสองเนี่ยมากเลย ทั้งเป็นพิธีกรภาคสนามแล้วก็ตอนเช้าเนาะ
ครับตอนเช้าด้วยครับเป็นเพื่อนเจ้าสาวครับ
ค่ะ ถ้าไม่ได้สองคนนี้เราก็อาจจะ
ฉุกละหุก
ไม่ราบรื่นขนาดนี้ก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะ
อาจจะไม่ราบรื่น ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรจ้า
แล้วงานเพื่อนๆเดี๋ยวจะ
ไว้งานหน้านะคะเผื่อได้ไม่คนใดก็คนหนึ่งก็คงต้องขอเชิญไปด้วยนะคะ
ได้ครับแน่นอนครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีการแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็เป็นค่ำคืนอีกค่ำคืนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็ เพื่อนๆญาติๆพี่น้องทุกคนนะคะ ก็ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขครั้งใหม่ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับทั้งคู่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ งานวันนี้ที่มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานกับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวมากมายนะคะ วันนี้หมดหน้าที่แล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ในตอนนี้ ได้สิ้นสุดงานฉลองมงคลสมรสของคุณติ๊กและคุณเกี้ยแล้วนะคะ ในโอกาสนี้ดิฉันขออวยพรให้คู่บ่าวสาวทั้งสองนะคะ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ รักกันมั่น รักกันแน่น รักกันนาน รักกันตลอดไปนะคะค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ดิฉันวิวสรันพรแก้วละเวียรายงาน
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
ในที่สุดวันนี้หน้าที่พิธีกรภาคสนามจำเป็นของเข็มก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ วันนี้อยากจะบอกเพื่อนว่ารู้สึกยินดีมากๆค่ะ เข็มในฐานะเพื่อนสนิทของเฟิร์นตั้งแต่เรียนประถมมาด้วยกันนะคะ เห็นเขามาตั้งแต่ตอนเด็กๆ จนถึงวันนี้เขามีคนที่จะดูแลแล้วก็ฝากชีวิตไปจนแก่เฒ่าไปด้วยกัน ก็รู้สึกยินดีกับเขามากๆนะคะ ขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขรักกันมากๆ วันนี้รักกันแค่ไหน วันข้างหน้าก็ขอให้รักกันเหมือนกับวันนี้นะคะ แล้วก็มีหลานให้อุ้มไวๆนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเฟิร์นแล้วก็ต้นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับพิธีกรภาคสนามของเราอีกคน เอาละค่ะ วันนี้ก็สิ้นสุดพิธีลงแล้วนะคะ นุชก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวรักกันนานๆ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะ
ค่ะนินี่ก็เชื่อนะคะว่าคู่บ่าวสาวของเรานะคะ จะอยู่ด้วยกันตลอดไปรักกันนานๆ มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองค่ะบ๊ายบายค่ะ หลังจากที่เราได้รับคำอวยพรจากแขกที่มาในงานกันแล้วนะคะ ทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดี แล้วก็โอกาสนี้เราก็ขอแสดงความยินดีกับพี่กิ่งแล้วก็พี่เฮงด้วย ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็รักกันนานๆ ส่วนค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคน มีความสุข แล้วก็กลับบ้านกันด้วยรอยยิ้ม แล้วก็นำพาความรักความอบอุ่นจากพี่กิ่งแล้วก็พี่เฮงกลับไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขณะนี้ก็ได้เสร็จสิ้นพิธีการงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสระหว่างคุณเปิ้ลและคุณโป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ รัฐเกล้าเจริญสุขรายงาน ขอบคุณมากค่ะ